ปรบมือดังๆให้กับท่านอานงค์สังอ่อนครับ ไม่มีคนนี้ เราก็ไม่มีโอกาสมาทำการแสดงที่วัดกิ่งแก้วแห่งนี้นะครับ อายุ 84 แล้วนะครับ ยังหนุ่มอยู่เลย ข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยเอาเดี๋ยวศิลปินชักแถวไป นะครับ เอาผู้หญิงไปก่อนเลยผู้หญิงไปก่อนหัวแถว นะครับ
ฮัลโหล รู้สึกดีใจมากครับเพราะว่ามีแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านมาในงานกับผมทุกๆท่านเลยนะครับก็ ทำบุญให้บรรพบุรุษปู่ย่าหลวงพ่อเผือกก่อนและบรรพบุรุษปู่ย่าตายายทุกๆท่านเลยนะครับก็เห็นแขกมาเยอะอย่างนี้ก็ดีใจ มองไม่เห็น <laughs> ไอ้นี่มันแทงตา ก็ มี2 คืนก็คืนนี้ก็พี่เคมาช่วยก็พวกกัน ก็ ตื่นเต้นตัวเพราะว่าแขกมาเยอะมากก็รู้สึกว่าดีใจและขอให้ท่านเดินมาเดินกลับขอให้ร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนให้รวยรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกๆท่านเลยนะครับ
สาธุ84นะครับ เอาศิลปินไปเลยครับหัวแถว ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณ เฮียอนงค์สังอ่อนนะครับขอให้ร่ำให้รวย อายุมั่นขวัญยืนอยู่ไป100 กว่าปีนะครับ119 ปีเลยนะครับอยู่ไป ครับผมขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ศิลปินที่ เข้าไปแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนเนื้อเปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนชุด นะครับ จะได้ออกจากการแสดงรับใช้สายตาผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ละนาดบอกจะมีเหลือไหมครับ ชักสงสัย ชักสงสัย เอ๊ะแต่งชุดสีเดียวกันทำไมมาหลายรอบแท้ จะเหลือถึงระนาดไหมเนี่ยระนาดกี่คน 10 คนครับ 10 คนนะ 10 คนเดี๋ยวรับข้างหลังนะครับ ท่านผู้ชมครับ ในช่วงที่ศิลปินเปลี่ยนชุดแต่งตัวนะครับ ให้ผู้ชมได้สัมผัสกับพระเอกผู้นำทีมงานนะครับ พระเอกยอดกตัญญูผู้น้อง พร้อมลูกหลานตระกูลสังออดทุกท่าน และกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระศรีรัตนเมธีท่านเจ้าคุณบุญส่งเจ้าคณะอำเภอบางพลีเจ้าอาวาสวัดปิ่นเกล้าเปรียญธรรมเก้าประโยค น้องแบทน้องบูมมาแล้วจ้าแม่ตาหวาน
ฮาเฮแล้วก็เฮลิเกลำร้องเชิญเชิญมาผู้ชมคอยท่าน้ำตาแม่กองหน้าตาก็คุ้มเชิญเชียร์สองคู่แบบคู่พี่น้องเจ้าภาพสนใจได้โปรดเข้าไปจับจอง สนามลำชัยปัญญาดวงใจ รักรอ 24 ตุลา ดังฟ้า ทุ่งราม น้ำตาสยามไหลหยด เสียงแม่ของไทยใจรันทด มันฟ้ากำหนด เลยนั่ง เสียงข่าวสาร คลังโศกฟ้ารั่ว ทั่วโลกจะลือ ขณะตระหนัก ไม่อยากจะนึก คงความรู้สึกใจสั่น ขอน้อมอะไร ด้วยใจลูกหลาน ให้แด่พระพันปีหลวง สถก สถาน สวรรค์ประท้วง ทุกซ้ำช้ำสวงโศกสัน เลิศลา จารึก บันทึกสลัก ด้วยใจ ที่รักเรียกร้อง สิ้นแล้วลาผ่านของขวานทอง เสียงร้องกึกก้องเกินกัน ถวายน้อมเกล้า พระนางเจ้าสิริกิติ์ อะไร ชั่วนิจ นิรันดร์